น้องเต่านี่อุ้ย อุ้ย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 เต่าเข้ามาได้ไงอ่ะอุ้ยตอนนี้อยู่บริษัทพี่เอิร์นนะทุกคนแล้วคือ มีน้องเต่าเข้ามา เฮ้ยว่าอยู่เมื่อคืนแบบช่วงเช้าเช้าอ่ะเหมยลี่ได้ยินเสียงหมาเห่าเห่าไม่หยุดเลย แปลว่ามีโชคใช่ไหมโอ้ยสาธุไม่ได้เหมยลี่ต้องเอาไปปล่อย ผักบุ้งให้น้อง
เขาจ่ายฟัน
พี่กินแล้ว ปลอดภัยนะ ไป เราไปปล่อยน้องกัน อยู่วัดแล้วนะคะทุกคนตอนนี้มาเรามาปล่อยน้องก่อน แล้วคือแบบมีแบบถามพี่เขานะพี่เขาบอกว่าช่วงนี้มันหน้าหนาวเลยมีแบบเหมือนสัตว์อะไรเงี้ยขึ้นมาน้องหนาวทุกคน อุ้ยเดี๋ยวจะมาปล่อยน้องกัน มา
เนี่ยน้องอยู่นี่นะเนี่ย
ใช่
ยังอยู่ดีเลย
อยู่นี่ มา นี่ เดี๋ยวน้องก็ลงไปเอง เดี๋ยวน้องจะคลานไปเองนะทุกคน ปลอดภัยแล้วนะ ไปนะ ไปเลยนะ มีความสุขนะอุ้ยไปแล้วน้องไปแล้วน้องไปแล้ว
อุ๊ย
ไปแล้วทุกคนสาธุขอให้น้องปลอดภัยนะ